หิวโอ้หิว
หิวอยู่
หิวข้าว
โอ้อาจารย์มาใกล้ๆดู ว้าว มะปรางค่ะ โอ้โหน่ากินมากเลย สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นิดจะมาเปิดกล่องพัสดุค่ะมาดูกันว่านิดสั่งอะไรมาบ้างนะคะปกติแล้วนิดจะชอบไปซื้อของไทยเองค่ะที่ร้านแถวนี้นะคะแต่ว่าร้านแถวนี้จะไม่มีร้านไทยค่ะส่วนมากเจ้าของจะเป็นเวียดนามนะคะนิดก็เลยคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันดีกว่าค่ะก็สั่งมาทั้งหมดมี3กล่องนะคะแต่ว่ามาแล้วทั้งหมดตอนนี้แค่2กล่องเองค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่ามีอะไรบ้างนะคะกล่องนี้ราคา160ฟรังก์นะคะ160ฟรังก์ก็เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 5,000 ค่ะเกือบ 5,000 นะคะ อันนี้แพ็คมาอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นแหนมค่ะแหนมกระดูกหมูอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะแหนมกระดูกหมูอ่อนอันนี้โลละ25ฟรังก์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ700บาทค่ะอันนี้ แหนม1โลนะคะ อุ้ย ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้น1โล1โลแม่ค้าก็ทำเป็น2แพ็คนะคะดีมากเลยเพราะว่าถ้าเรากินไม่ทันนะคะก็จะได้เอาเข้าช่องแข็งไว้เนาะ แบบนี้ ลูกชิ้นค่ะ อันนี้ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่1โลแม่ค้าก็ทำเป็นแพ็คเหมือน ครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ นี่นะคะทั้งหมดที่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้กันค่ะ กล่องนี้ราคา163ฟรังก์นะคะก็เท่ากันค่ะประมาณ 5,000 บาทนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลย โอ้มาลุ้นกันค่ะ จอมป่วนมากค่ะ อยากรู้อยากเห็นไปหมดเลย โอ้ อันนี้อะไรบางๆอ๋อผัก โหระพาค่ะ นี่ โหระพานิดอยากกินขนมจีนค่ะ เดี๋ยวจะทำขนมจีนให้น้องปั้นกินเนาะ นี่อุ้ย กระเฉดนะคะ นี่ น่าอร่อยมาก อ่อนๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยเนาะ อยู่เมืองนอกก็ มีกินทุกอย่างนะคะ ขอแค่มีเงินซื้อ <laughs> กระเฉด2นะคะ แล้วก็ กระชายค่ะ กระชายนี่สั่งมา5เนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน นี่กระชาย5นะคะ นี่ค่ะ กระชาย เดี๋ยวทำขนมจีนกินกัน แล้วก็พริกแดง2อันนี้คืออะไร ว้าว มะปรางค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย <laughs> มะปราง1แพ็คนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้โห พี่เขาแพ็คอย่างดีเลยค่ะ อุ้ย มะม่วง นี่ค่ะ มะม่วงเปรี้ยว น่ากินไหมมิกกี้ นี่ เดี๋ยวทำน้ำปลาหวานกินค่ะ แล้วก็ข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนนิดก็สั่งมา5 เดี๋ยวมาเช็คกันว่า ได้ครบไหม อ๋อ ครบค่ะ นี่นะคะ ข่าอ่อน5ค่ะ แล้วก็ มะกอกตำส้มตำนะคะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ซอสผัดไทยค่ะ โอ้พี่เขาห่ออย่างดีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ซอสผัดไทย2กระปุกนะคะ เดี๋ยวค่อยแกะ แล้วก็นี่ขนม นี่ ชิฟฟ่อนเค้กสอดไส้ครีมมะพร้าวนะคะ อันนี้สั่งมาให้น้องป้านน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนำโชคนะคะ สูตรนมสด เนี่ยค่ะ น่าอร่อยจัง กล่องใหญ่ ราคาเท่าไหร่นิดไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวขอดู ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะใหญ่ราคา 20 ฟรังนะคะ 20 ฟรังก็ประมาณ600 ประมาณ 600 กว่าๆค่ะ 600 600 นิดๆนะคะ ประมาณ 610 20 บาทบ้านเรานะคะ ต่อ1กล่องเนาะ อันนี้ อ๋อ ตีนไก่ค่ะ แพ็คมาอย่างดีเลย ตีนไก่เดี๋ยวทำ วันนี้อยากทำน้ำยาขนมจีนค่ะ ไม่ได้กินนานมากแล้ว อันนี้ก็เป็นตีนไก่ค่ะอ๋อพี่เขาแยกมาให้เผื่อว่าจะแช่แข็งเนาะ2แพ็ค แล้วก็มีเส้นค่ะเส้นเล็กเนาะว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้น้องปั้นกินค่ะ นี่นะคะแล้วก็มาม่า <laughs> ต้มยำนะคะ ต้มยำกุ้งราคาอยู่ที่ ต่อห่อนะคะ ไม่แน่ใจ มาม่าต้มยำกุ้งต่อห่อราคา 0.70 ซองติมนะคะ70 ซองติมเนี่ยก็ประมาณ20 กว่าๆค่ะ24 บาทประมาณนี้นะคะต่อ1ห่อนะคะนี่สั่งมาทั้งหมด10ห่อเนี่ยค่ะ นี่นะคะน้องปั้นเลิกเรียนมาแล้วค่ะ ก็ทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะวันนี้ อยากกินมากหลายหลายวันแล้วนะคะนานแล้วเป็นเดือนแล้วค่ะที่ไม่ได้กินเนาะอันนี้เป็นน้ำต้มที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอา กระชายออกไปตำเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ตีนไก่ แล้วก็จะใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะใช้ทูน่าแบบนี้ค่ะง่ายๆเนาะ เส้นขนมจีนต้มเรียบร้อย แล้วก็น้องปั้นกำลังเด็ดผักค่ะ
ครับผม
แกบ่เอาเด้อลูกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนี่นะคะ ไม่ปั่นนะคะใช้วิธีโขกเอาแบบนี้ จะได้ หอมอร่อยนะคะนี่ หิวบ่ลูก
บ่หิวโอ้หิว
หิวอยู่
หิวครับ
<laughs> วันนี้หิมะตกนะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกสักนิดนึงค่ะ ป๊าป๊าไม่อยู่นะคะป๊าป๊าไปที่ โรงจอดรถนะคะ อีกเมืองหนึ่งเนี่ยค่ะ ข้างนอกหิมะขาวเต็มไปหมดเลยหนาวมากๆค่ะ ก็ไปดูห้องพักเราสักนิดนะคะ นี่ ห้องพักเรา เดี๋ยวไปทำน้ำยาขนมจีนต่อกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะน้ำยาป่านะคะใส่ลูกชิ้นแล้วก็ ตีนไก่อุ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าน้องปั้นจะได้กินได้เนาะ นี่ น่าอร่อยสุดๆเลย แล้วก็ขนมจีนนะคะเป็นแบบ แห้งนะคะแล้วเราก็มาต้มน้ำร้อนเอาเนาะ แล้วก็ผักค่ะ อันนี้ผักที่น้องปั้นเตรียมไว้เนาะ เอาน้ำแข็งมาให้แม่ พนักงานเสิร์ฟน้ำให้แม่ <laughs> มาค่ะทุกคนมากินขนมจีนด้วยกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แบบอีสานอีสานบ้านเรา โคราเย็นๆน่าอร่อยจังเลย
Pas tellement envie.
ป๊าป๊าคะ
Non.
ป๊าป๊าไม่หิวนะคะ กินน้ำ
Ça, c'est des boulettes de quoi?
ผลไม้ปั่น The pork The pork โอ้อาจารย์มาใกล้ๆดู
Pâtes.
<laughs> เล็บปัด มาทานด้วยกันนะคะทุกคนขนมจีน หลังจากกินขนมจีนเสร็จนะคะ นิดก็พาทุกคนเดินออกมาชมรอบบ้านค่ะ วันนี้เป็นวันที่หิมะตกเยอะที่สุดในรอบปีของเมืองเลทองนะคะ เมืองเลทองอยู่ที่ความสูงแค่ 500 กว่าๆนะคะ แต่ถ้าหิมะตกเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ ดูสนามหญ้าในบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่มีสีเขียวแล้วค่ะ เป็นสีขาวปกคลุมไปหมดเลยค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นวันที่หิมะตก แล้วก็เราก็ทำขนมจีนกินกันในครอบครัวนะคะ แล้วก็รับกล่องพัสดุเนาะ นิดก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปที่นิดทำนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักษาสุขภาพทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ